Policy priorities is actually three Ds. First is to demilitarize, second is to demonopolize, and third is to decentralize Thailand.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเรียน สาม คำศัพท์นะครับจากท่านนายกคนต่อไปของเรานะครับผมคำศัพท์แรกนะครับคือ demilitarize demilitarize นะครับคือการปกครองนะครับปราศจากการปกครองโดยทหารโอเคไหมครับ แล้วก็สองนะครับเป็น demonopolize นะครับ demonopolize คือการปราศจากตลาดผูกขาดนะครับผมเป็นอย่างเช่นว่าการค้าขายเศรษฐกิจนะครับไม่ใช่ของใครคนเดียวนะครับต้องกระจายอำนาจ ส่วนคำศัพท์ที่สามนะครับก็คือ decentralize นะครับ decentralize ก็คือการปราศจากศูนย์กลางนะครับอำนาจทุกอย่างกระจายสู่ประชาชนนะครับทุกคนจะได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันโอเคไหมครับถ้าใครมีข้อมูลที่แตกต่างนะครับหรือว่าอยากจะคอมเมนต์กันเข้ามาก็สามารถแนะนำผมเข้ามาได้นะครับ